มาพี่น้องเอ้ยพานึ่งข้าวเป่าไฟได้มื้อนี้เนาะ <laughs> สิพากินข้าวโรยเกลือ อันได้เมนูอันนี้มาสิมีสิมีไผว่าแปลกอยู่บ่น้อพี่น้อง หมากค้อไผรู้จักหมากค้ออยู่บ่ <laughs> หมากค้อไหว้ข้าวเขาเอามาอันนวลๆใส่ข้าวนะพี่น้อง มาเบิ่งเลยว่าไผรู้จักมาเบิ่งหมากมันเลยเนาะ อันนี้จะเป็นอันมันจะมีหมากใหญ่หมากน้อย อันนี้จะจะใหญ่ขึ้นมาแน่ ถ้าใหญ่ขึ้นมา มันเนื้อมันก็จะหลายกว่าหมากน้อย อันนี้ถ้ามีมันจะมีหมากน้อยกว่านี้เนาะ แล้วก็ใหญ่แบบนี้ มันจะมีอันแบบนี้แหละ แต่มันยังบ่ทันสุกเด้อพี่น้อง เราสิต้องไปแช่ในน้ำร้อนก่อน ให้เพิ่นนิ่มลงจั่งกินได้เนาะ เราก็สิมานี่แหละ มันอันนี้สาวเพียวปิ้งมาเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ มันม่วง เราก็สิมานวลใส่ข้าวใส่นำกันอันนี้ มาเบิ่งเลยว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ ไปพี่น้องเอาลงไปเลย น้ำนี่สาวเพียวใส่เป็นน้ำอันมื้อนึงเมื่อกี้แหละ อันแต่ว่าเราบ่ได้ลงไปต้มพี่น้อง แล้วก็อันเราเราเอามาใส่แล้วก็เอาเอาน้ำเย็นผสมในให้ให้ให้มันเย็นลงกว่าเก่านะบ่ให้มันร้อนจัดเกินไป ถ้าร้อนจัดเกินไปมันก็จะบ่สุกหมากอันนี้นะ <laughs> มันเลยต้องให้น้ำแบบว่าร้อนกลางๆ เออ แล้วเราก็ลงไปแช่ได้แบบนี้เลย มันก็แช่น้ำที่แบบประมาณแบบชงชงนมบ่สาวเพียวก็บ่จัก มันก็จักร้อนกว่าชงนมแน่หั้นนะบ่ให้มันร้อนแรงเราจุ่มได้ประมาณนี้นะพี่น้อง เราก็จะปะไว้แบบนี้เนาะ ประมาณสิบนาทีขึ้นไปได้ให้เพิ่นนิ่มพู้นแหละพี่น้อง เราก็เอาหาฝาหม้อมากวบไว้เนาะ <laughs> เบิ่งว่าเฮ็ดกินง่ายแล้วบ่ง่ายแม่นบ่พี่น้อง ถ้าว่าน้ำร้อนหลายนี่บ่ มันจะบ่ อ่า มันกลายสุกอยู่ประมาณนั้นแหละ มันแข็งพี่น้อง มันจะบ่นิ่ม อ่า มันมันยังเฮ็ดยากอยู่แต่ว่าบางคนนะ ถ้าว่าถ้าว่าจะให้มันพอดีเนาะ เอาใส่ถุงร้อนนะพี่น้อง แล้วเอาน้ำใส่ แล้วไปมัด แล้วก็ตากแดดไว้ เออ แต่ว่าแต่เช้าจนฮอดบ่ายก็ได้กิน บางคนเพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นเนาะ อันนี้นะ ถ้าว่าน้ำร้อนหลายก็บ่ได้ น้ำเย็นหลายก็บ่ได้ ต้องให้ปานกลางหั้นนะ มันอยากเฮ็ดยากอยู่ ถ้าคนเฮ็ดบ่เป็นก็จะบ่สุก มันบ่นิ่ม แข็งไปเลย <laughs> อันนี้ก็ต้องใช้เวลาพี่น้องมาทาเพิ่นบัดนี้ แกะมันไว้พี่น้อง ใผสิใส่มันก็ได้บ่ใส่ก็ได้เนาะ ใส่แต่หมากค้อก็ได้เนาะ อัน <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยบ่ จะเป็นคนทางเหนือ สาวเพียวเห็นนะ คนทางเหนือเพิ่นจะรู้จักเนาะ เหนือคนไทยนะ ถ้าเป็นคนลาวนี่ก็ส่วนหลายก็จะรู้จักทุกภาคเลยแหละ เออ หมากอันนี้ ถ้าคนไทยนี่สาวเพียวบ่ฮู้ว่ารู้จักเบิดบ่หั้นนะ เพราะว่าสาวเพียวเห็นแต่ทางเหนือเพิ่นเพิ่นกินอยู่ เดี๋ยวเราสิมาแกะมันไว้ก่อน เบิ่งปิ้งหลายจนเหี่ยวเบิดมันข้อย ได้แล้วพี่น้อง แต่บ่ค่อยอยากนิ่มปานใด ต้องโดนกว่านี้ ก็บ่เป็นหยังได้อยู่ อันถ้าบางท่านเพิ่นบ่รู้จักพี่น้อง อันนี้มันจะเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับปาล์มเลยพี่น้อง ต้นมันคือต้นปาล์มเลย อันนี้นะ แต่เป็นทลายลงมาคล้ายๆอ่าต้นค็อกเทลนะพี่น้องรู้จักบ่ทลายลงมาจะเป็นลูกเต็มอยู่นำทลายนะดำๆเต็มนี่ เพิ่นก็จะเก็บไว้ที่จริงมันบ่ดำนะ มันจะเป็นออกสีอ่าฟ้าม่วงปนกัน อันเปลือกมันนะ กินก็ได้เปลือกบ่ต้องปอกก็ได้ บางคนเพิ่นก็บ่ปอก บางคนก็ปอกเนาะพี่น้องเนาะ รสชาติก็จะเป็นจืดแล้วก็มันพี่น้อง อาจจะใส่น้ำตาลก็ได้ใส่เกลือก็ได้ อันหมากอันนี้ผู้เฒ่าส่วนหลายผู้เฒ่าเพิ่นจะมากินพี่น้อง มาเราก็สิมาแบบอ่ะปอกส่ำนี้ก่อนเนาะ มาสาธิตวิธีการกิน <laughs> ให้เบิ่งเนาะ มา อันนี้จะเป็นในมันพี่น้อง อยู่ทางในมันจะมีในเด้อ นี่ในสามารถไปปลูกได้นะพี่น้อง อันนี้เป็นทางในเพิ่นอันนี้เป็นคือในเป็นในเด้ออันนี้นะนี่ เอาออกเนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ แบบนี้เราจะเอาเข้ามาแบบนี้ เอาข้าวร้อนๆมาแบบนี้เนาะเราก็จะเอาลงไปแบบนี้อ่าใส่มันนำเนาะสาวเพียวก็จะใส่มัน เป็นมันเฮาจี้เฮาหมกนี่แหละ ปนกันเลย แบบนี้ แล้วก็เกลือ โอ้เดี๋ยวเกลือ อันวิธีการกินเนาะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าอยากให้เห็นหั้นนะว่ามันมีแบบนี้เพิ่นกินหั้นนะบางคนเพิ่นบ่จักเนาะเราก็ประมาณนี้เอาเกลือใส่แล้วก็นวลเข้านำกันกับมันนะมันหยังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแบบนี้ คืออันข้าวแดกงานี่แหละอ๋อได้แล้วมากินมันนี่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้อันอิหยังหลายดอกสาวเพียวแค่เพียงอยากอ่ามานำเสนออาหารพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งอยากให้อ่าหลายๆคนที่เพิ่นบ่จักอยากให้เห็นหั้นนะพี่น้อง อืมมันก็คือไข่หั่นแหละที่สาวเพียวเอามาให้เบิ่งน่ะเนาะ อ่ามัน มันจะเปิดโลกเฮาเนาะบางบางบางคนที่เพิ่นบ่เคยเห็นและบ่รู้จักเลยเนาะ ก็ก็ ก็จะได้รู้ว่ามันมีอาหารประเภทนี้อยู่ แต่ละพื้นเพแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศมันก็กินบ่คือกันพี่น้องแต่ประเทศไทยก็กินคือกันแต่เป็นภาคเหนือแต่ว่าจะจะแบบบ่จักว่าภาคอีสานหรือภาคกลางเพิ่นรู้จักบ่อันนี้น่ะมันก็เป็น พืชตระกูลปาล์ม ต้นคือต้นปาล์มเลยแหละเป๊ะๆแต่มันอยากอยู่อ่าพวกอ่า โซนเหนือที่แบบอากาศเย็นๆอยู่ลาวคือกันมันจะอยู่โซนเหนือและอยู่อ่าภูเขาที่มันแบบว่ามีความอุดมสมบูรณ์พี่น้อง มันจะขึ้นเองส่วนหลายต้นอันเนี้ยจะขึ้นตามธรรมชาติถ้ามีคนเอามาปลูกบ่มันก็มีอยู่แต่ก็ส่วนน้อย หั้นนะถ้าเพียวก็เลยอยากนำเสนอให้เห็นว่ามันมีแบบนี้เด้อที่ว่าอ่า การกินของคนพื้นบ้านนะ อยากให้เห็นกันให้เราเปิดแบบประสบการณ์อื้อ แบบนี้ก็มีเนาะหั้นนะ หมากมันก็นี่แหละพี่น้องที่จะเพียวให้เห็นเนาะ มันจะแบบว่า ฟ้าๆอมม่วงหั้นนะ มันจะเป็นแบบ เป็นทลายเราก็เก็บเอามาแล้วกัน ต้องมาแก่เด้มะอ่อนมันก็ จะบ่มัน <laughs> มะอ่อนบ่ได้ต้องต้องถ้ามันแก่ ถ้ามันแก่จัดเราค่อยเอามาเฮ็ดคือจะเพียวหั่นล่ะก็คือเอาไปต้มน่ะมันบ่สุก บ่แม่นบ่สุก มันแข็ง มันบ่นิ่มเราต้องใช้แบบน้ำอุณหภูมิแบบ อ่า กลางๆร้อนหลายก็บ่ได้ อันเย็นหลายก็บ่ได้บางคนเพิ่นก็ <laughs> เอาไปตากแดดใส่น้ำไปตากแดดไว้แล้วก็กินได้เลยอันนั้นมันจะนิ่ม อ่า นี่แหละพี่น้องมันๆเลย ใส่เกลือมันจะมีความเค็มมันๆเอาเราก็ใส่มันลงไป มันอันนี้มันจะมีความหวานแม่นบ่ <laughs> มันมันๆหวานๆเค็มๆนั่นแหละ แซ่บไปแบบหนึ่ง มันก็เป็นวัฒนธรรมในการกินของอันประเทศลาวเนาะ ถ้าเป็นอันคนลาวเพิ่นก็ส่วนหลายเพิ่นก็รู้จักดีกว่าประเทศไทยเนาะประเทศไทยก็จะจะเป็นโซนเหนือถ้าถ้าเทียบกับผู้ไผรู้จักก็คอมเมนต์มาแหน่พี่น้องเอ้าเว้าหลายแล้วคลิปนี้ก็หั้นแหละ พามาเปิดประสบการณ์ <laughs> กินแค่นี้แหละก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้ามื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องฝากไว้เด้อฝาก ช่องน้อยๆบ้านๆไผเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สบายดี